ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กรมป่าไม้ลงตรวจสอบหาดนุ้ยหลังเอกชนอ้างสิทธิ์ชี้นะครับรุกที่ป่าสงวนสั่งรื้อถอนใน 30 วันนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ข่าวเรื่องของการลุกล้ำพื้นที่ป่านะครับสงวนนะครับป่าอุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากนะครับเป็นกระแสที่บอกได้เลยครับประชาชนลุกขึ้นมาจับจ้องและจับตาในเรื่องนี้ประชาชนลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาทวงถามกันออกมาตั้งคำถามกันต้องช่วยกันแบบนี้ครับคำถามคือนะครับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น1นะครับที่สปก.ที่เขาใหญ่ไปบุกรุกที่เขาใหญ่จนเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ออกมาเปิดโปงออกมาเปิดเผยจนเป็นข่าวดังขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ฝรั่งนะครับไปเตะนะครับคุณหมอนะครับที่ไปนั่งอยู่ในที่สาธารณะนะครับแต่ไปเป็นหน้าวิลล่าของ ฝรั่งคนนั้นจึงเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจึงทำให้มีการขุดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่าเอ๊ะนะครับที่สาธารณะในหาดจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีตรงไหนบ้างมีอะไรบ้างมีการลุกล้ำกันอะไรตอนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโอ้โหรีบออกมากระตือรือร้นออกมาตรวจสอบกันอย่าง เรียกว่าอย่างเข้มข้นนะครับออกมานะครับผมไม่แน่ใจว่าออกมาเนี่ยเพื่อจะนะครับตามกระแสหรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็เรื่องก็เงียบแล้วหายไปหรือเปล่าเพราะมีหลายๆที่นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไม่ต้องให้มีข่าว นะครับไม่ต้องให้มีประชาชนมาทวงถามไม่ต้องให้มีประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์มาขับกลด่านะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ป่าสงวนเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยสามารถตรวจสอบของตัวเองได้อยู่แล้วมีอะไรการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่ามีการลุกล้ำหรือเปล่ามีการอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทำนี่เป็นคำถามที่ประชาชนอย่างผมอยากตั้งคำถามถึงนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าพวกคุณทำอะไรอยู่วันวันหนึ่งเนี่ยคุณทำอะไรบ้างหรือว่านั่งอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วรออย่างเดียวว่าเดี๋ยวนะถ้ามีคนมาร้องก็ค่อยไปตรวจสอบไม่มีคนมาร้องก็นั่งอยู่เฉยๆแบบนั้นเหรอทำไมคุณไม่ทำงานในเชิงรุกกันบ้าง คุณไม่ทำงานในการตรวจสอบนะครับขอบเขตอำนาจของตัวเองพื้นที่ของตัวเองอะไรของตัวเองอย่างล่าสุดนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามีเรื่องของฝรั่งเตะหมอนะครับก็มีการตรวจสอบมีการตั้งคำถามและก็มีประชาชน มีนักข่าวนะครับมีนะครับช่องยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็เอาข้อมูลมาเปิดเผยกันนะครับว่ามีการลุกล้ำตรงนี้มีการลุกล้ำตรงนี้มีการลุกล้ำนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยพอไปตรวจสอบมันก็เป็นการลุกล้ำจริงๆมันเป็นการใช้ประโยชน์จริงๆและไม่ใช่ทำกันมาแค่นะครับเดือน2เดือนนะครับทำกันมาเป็นปีนะครับหาผลประโยชน์กันมาเป็นปีคำถามคือวันนี้นะครับรู้ว่าลุกล้ำเสร็จอ้างสิทธิ์ปุ๊บไปยึดกลับคืนมาไปรื้อถอนกลับคืนมาแล้วสิ่งที่เขาทำลายไปนะครับมีการฟ้องร้องดำเนินคดีหรือเปล่านะครับ มันโดนทำลายไปเท่าไหร่ป่าไม้โดนทำลายไปเท่าไหร่ธรรมชาติโดนทำลายไปเท่าไหร่อะไรโดนทำลายเท่าไหร่พวกเขารับผลประโยชน์กันไปแล้วเท่าไหร่ เคยจัดการเรื่องนี้ไหมหรือว่าแค่ยึดกลับคืนมาจบนะครับเลิกรากันไปทุกอย่างจบแบบนั้นเหรอครับวันนี้นะครับไม่ใช่แค่ว่าเอากลับคืนอย่างเดียวจะต้องดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาบุกรุกทั้งหมดและดำเนินคดีกับนะครับข้าราชการที่บกพร่องต่อหน้าที่ใช้มาตรา157เลยครับ นะครับเจ้าหน้าที่ที่บกพร่องนะครับไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ยต้องดำเนินคดีเท่านั้นไม่ใช่แค่ผิดระเบียบผิดระเบียบทำไงครับ ตักเตือน กล่าวโทษนะครับคาดโทษจบแบบนั้นแหละครับข้าราชการถึงได้ใจนะครับทำผิดซ้ำๆซากๆทำผิดแล้วทำผิดอีกหลับหูหลับตานะครับที่ปล่อยให้แบบนี้เรื่องแบบนี้เกิดแล้วร่วมกันนะครับได้รับผลประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องทำการตรวจสอบครับแต่วันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนประชาชนทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเอาข้อมูลมานำมาเปิดเผยกันมีข้อพิรุธที่นั่นมีเหตุการณ์เกิดที่นี่ที่นี่ที่นี่เอามาเปิดเผยนะครับเพราะถ้าทำแบบนี้นั่นแหละครับจะทำให้พวกข้าราชการเหล่านี้นะพวกข้าราชการสันหลังยาวเนี่ยทำงานแบบเช้าชามเย็นชามลุกขึ้นมาทำงานเพราะไม่งั้น นะครับจะโดนดำเนินคดีในมาตรา157นะครับต้องเตรียมตัวเอาไว้เลยครับต่อไปนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดเรื่องเกิดราวแล้วนะครับข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการไม่ทำอะไรนะครับจะทำการฟ้องนะครับข้าราชการทั้งหมดด้วยมาตรา157ทันทีนะครับกรมป่าไม้ลงตรวจสอบหาดนุ้ยหลังเอกชนอ้างสิทธิ์นะชี้รุกที่ป่าสงวนสั่งรื้อถอนใน30วัน รองอธิบดีกรมป่าไม้สนธิกำลังร่วม100นาย นำหมายค้นนะครับของศาลจังหวัดภูเก็ตตรวจสอบพื้นที่หาดนุ้ยนะครับที่มีเอกชนเข้าไปอ้างสิทธิ์พร้อม นะครับทำการรังวัดและสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่ชี้รุกป่าสงวนสั่งรื้อ30วันสำนักข่าวอิสรารายงานว่าเมื่อวันที่12มีนาคม257นายบรรณรักษ์เสริมทองรองอธิบดีกรมป่าไม้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้สนธิกำลังกับตำรวจภูธรภาค8สถานีตำรวจภูธรกะรนร่วม100นายนำหมายค้นนะครับของศาล นำหมายค้นนะครับของศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับ ของศาลภูเก็ตเนี่ยเข้าตรวจสอบพื้นที่หาดนุ้ยที่มีเอกชนเข้าไปอ้างนะครับการถือครองกรรมสิทธิ์นะครับเนื้อที่18ไร่2งาน78ตารางวาพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาบุกรุกกับผู้อ้างนะครับการถือครองกรรมสิทธิ์นะครับตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี 2507และพบนะครับเข้าไปบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเทือกเขาหน้าเกิดนะครับ ปลูกสร้างอาคารหลายหลังและปิดกั้นนะครับเก็บเงินค่าบริการ100 บาทกับประชาชนที่จะลงไปยังหาดซึ่งวันนี้ได้มีการประกาศนะครับปิดให้บริการ1วันและเมื่อเดินทางนะครับถึงพื้นที่พบนายธนกรนะครับเสียมหานทนายความนะครับเจ้าของที่ดินพร้อม ด้วยนะครับพนักงานร้านค้าได้มีการพูดคุยฟังซึ่งทางทนายความคนดังกล่าวให้ความร่วมมือในการตรวจสอบพื้นที่จึงได้มีการนะครับแบ่งทีมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่ก่อสร้างตามจุดต่างๆที่ได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาจากจุดเดิมที่มีการรื้อถอนไปแล้วก่อนหน้านั้น พื้นที่หาดนุ้ยนะครับใต้ผาหินดำจังหวัดภูเก็ตตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตเป็นที่ดินสปก.และป่าไม้ภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ยืนยันพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีคำสั่งรื้อถอนอาคารจำนวนทั้งหมด 16 หลังมีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตไปแล้วแต่ในวันนี้กลับกลายเป็นว่านะครับมีสิ่งก่อสร้างนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมหลายจุดที่เปิดเป็นร้านอาหารและจุดชมวิวโดยในเรื่องนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านะครับคดีเอกสารสิทธิ์ที่ดินหาดนุ้ยนั้นศาลได้ตัดสินแล้วแต่ข้าราชการในพื้นที่ที่รับผลประโยชน์ด้วยการใช้เกมยื้อเวลาร้องเรียนให้กรมป่าไม้นะครับสั่งป่าไม้เขต 12 ทบทวนสำรวจตรวจสอบทำแนวเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ทำแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติใหม่นะครับ ซ้ำยังมีการข่มขู่ให้คนในพื้นที่หวาดกลัวเพื่อเรียกขอที่ดินจากคนในพื้นที่ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้จะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นขยายผลปัญหาเรื่องราวที่ทางอธิบดีกรมป่าไม้ได้สั่งการให้ลงมาตรวจสอบในพื้นที่เพื่ออย่างจริงจังและเข้มงวดกวดขันในการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและขยายผลปัญหาการครอบครองสิทธิที่ดินหน้าหาดในจังหวัดภูเก็ตที่ขยายวงกว้างในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากมีการร้องเรียนในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต นี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับฝรั่งเตะหมอเดวิดบางทีนะครับประชาชนอย่างพวกเราต้องขอบใจนะครับขอบคุณนะที่นะเดวิดเนี่ยไปเตะหมอจึงทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้มีการขุดมีการคุยว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับมีการใช้นะครับกฎหมายช่องโหว่ของกฎหมายในการอำนวยความสะดวกในการเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มบางก้อนนะครับที่ไปยึดนะครับที่ดินไปยึดทรัพย์สมบัติของชาติอยู่หรือเปล่าวันนี้นะครับประชาชนทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน ตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตนะครับส่งข้อมูลมาบางคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่แน่นอนครับว่าอาจจะไม่กล้านะครับที่จะพูดหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรก็ส่งข้อมูลมาผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่สามารถที่จะกล้าที่จะออกมาโพสต์ออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาทวงถามถึงเรื่องนี้เมื่อนะครับเรื่องนี้มันสู่สาธารณชนเมื่อเรื่องข้อมูลต่างๆสู่สาธารณชนมันจะโดนการขุดโดนการคุยโดนการลื้อสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่จะนั่งไม่ติดวันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับประเทศไทย เรามีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามทำงานแบบขอไปทีทำงานแบบนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วคิดว่าตัวเองใหญ่โตมโหฬารจะทำอะไรก็ได้มีอยู่มากเหลือเกินวันนี้ประชาชนทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันในการทำเรื่องนี้ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันจี้ให้คนเหล่านี้นะครับที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามทำงานแบบขอไปทีทำงานแบบให้ไปวันๆถึงเดือนก็รับตังค์เนี่ยออกมาทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วนะครับอย่าให้ข้าราชการเหล่านี้นะครับใช้อำนาจหน้าที่นะครับหรือใช้ตำแหน่งของตัวเองใช้เงื่อนไขของกฎหมายเพราะตัวเองรู้กฎหมายในการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือนายทุน แน่นอนครับว่าถ้าวันนี้ประชาชนไม่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามไม่ลุกขึ้นมาช่วยกันรับประกันได้คนเหล่านี้ก็จะย่ามใจแต่ถ้าวันนี้ประชาชนลุกขึ้นมาตั้งคำถามลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นมาตรวจสอบลุกขึ้นมานะครับที่จะนะครับ ติดตามกันรับประกันได้คนเหล่านี้จะนั่งไม่ติดและคนเหล่านี้นะครับจะปกปิดในสิ่งที่ตัวเองทำไม่มิดอย่างแน่นอนถ้าประชาชนทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันนะวันนี้ประชาชนอย่างพวกเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันผมเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมก็จะติดตามไปเรื่อยแล้วมีเหตุการณ์อะไรเป็นข้อพิรุธผมก็จะเอามานำเสนอเพื่อให้ทุกคนได้ไปขุดไปคุยผมเองทำคนเดียวก็ไม่ได้หรอกครับแน่นอนครับผมอาจจะอยู่ที่หนึ่งอาจจะนำเสนออีกที่หนึ่งแต่ผมก็ได้ข้อมูลมานำเสนอแต่เมื่อนำเสนอลงไปแล้วเชื่อว่ามีหลายๆคนไปขุดไปคุยไปติดตามสุดท้ายเราก็จะได้ความจริงอะไรหลายอย่างเหมือนกับหลายๆที่ค่อยๆทวงคืนมาเรื่อยๆทวงคืนมาเรื่อยๆอีกหน่อยนะครับเพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับอนาคตสมบัติของชาติจะตกไปเป็นของพวกผู้มีอิทธิพลนักการเมืองหรือนายทุนแล้วเราจะไม่ได้กลับคืนมาแต่วันนี้เราต้องช่วยกันทวงกลับคืนมาให้เป็นทรัพย์สมบัติของชาติต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอย่าอัปเดตให้ฟังครับ